And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาคลายเครียดนิดนึงนะคลายสมองนิดนึงนะครับจะว่าเป็นเรื่องที่มันคลายเครียดหรือเปล่ามันก็บางทีมันก็ยิ้มไม่ออกเหมือนกันนะแต่ก็มันก็เป็นความเป็นจริงนะมันเป็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับผมนั่นก็คือจังหวะฮาฮาจังหวะบั๊กบั๊กต่างๆของเกมนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ยตั้งแต่ winning ตั้งแต่ PES แล้วนะครับผมจุดบั๊กอะไรต่างๆเนี่ยถามว่ามีไหมมีแต่น้อยนะครับผมไม่ได้เยอะจนแบบว่าต้องทำมาเป็นคอนเทนต์ล้อเลียนอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าในเมื่อมันเป็นความเป็นจริงนะครับผมถ้ามันมีก็ต้องเอาออกมาให้ดูหน่อยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะรวบรวมนะครับจังหวะฮาฮาบักบักนะครับผมของเกมภาคนี้นะครับผมที่ ผมเนี่ยอาจจะพบเจอด้วยตนเองนะครับผมก็อัดคลิปไว้ปกติผมอัดคลิปอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับโพสต์ในกลุ่มนะในกลุ่ม Facebook bomzaghi4 นะครับผมขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะครับผมแล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็อาจจะมีบางคนที่ส่งตรงมาในแชทนะครับผมส่งเป็นลูกฮาฮาสวยๆอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นจังหวะบั๊กเนี่ยผมจะเอามาให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะจะมีแบบไหนบ้างนะครับบางคนผมเชื่อว่าไม่ใช่บางคนนะผมว่าหลายคนนะครับไม่เคยเห็นแน่นอนนะครับคลิปนี้ทีเด็ดเลยนะครับไปดูกันก่อนอื่นมาดูคลิปของผมก่อนอันนี้คือเหตุการณ์จริงของผมเองนะครับเกิดขึ้นเร็วๆนี้เองนะครับผมก็เป็น แมตช์ที่เล่นเก็บทองใน ด่าน3ด่านนะครับผมก็ไปเจอมาในช่วงจังหวะท้ายเกมนะครับอันนี้เป็นแมตช์สุดท้ายนะครับผมที่แข่งจบแล้วโดยปกติเราจะมีแบบฉากใช่ป่ะฉากแบบดีใจคล้ายๆฉากถ่ายรูปอะแต่มันไม่ได้รับถ้วยนะผมจะกอไปดูนะฮะอันนี้ช่วงท้ายนะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรในเกมไม่มีอะไรก็เล่นกันสนุกนะครับชนะกันฉิวเฉียดนะครับผมเฉือนชนะไป3-2นะครับในเกมไม่มีอะไรนะผมจะให้ดูช่วงท้ายเกมนะครับคุณจะเจอผีประเภทหนึ่งของ ผียอดฮิตตลอดกาลของหนังผีไทยนะครับผมเดี๋ยวดูอ่ะยังไม่บอกว่าคืออะไรนะครับให้ดูตรงจังหวะรับถ้วยแล้วกันรับถ่ายรูปแล้วกันไม่มีถ้วยเป็นจังหวะถ่ายรูปนะครับนี่ผมยิงนาทีบาปได้นะครับผมก็ชนะไป3-2นะครับตอนแรกว่าจะเอาเป็นคลิปเดี่ยวเลยผมว่าไม่เอาดีกว่ารวบรวมดีกว่านะครับรวบรวมจะได้เห็นหลายๆแบบนะครับผมตอนแรกว่าจะเอาคลิปนี้เป็นคลิปเดี่ยวเลยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวดูนะครับให้ดูจังหวะนะจังหวะดีใจนะครับอันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนี้ปกตินะฮะปกตินะครับดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวจังหวะเฮนะจังหวะเฮจังหวะถ่ายรูปนะฮะคุณอาจจะเห็น something wrong something wrong <laughs> เดลิกสีแดงเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหลังเหรอคนดูเหรอไม่แน่ <laughs> ดูหาผีหัวขาด <laughs> ตกใจมากอะผมเล่นอยู่ตกใจผีหัวขาดครับแล้วเสื้อขาวบั๊กนะครับบั๊กจริงๆเป็นทีมผมแหละผมใช้โมเดลแมนซิตี้นะใครเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างนะครับผมคอมเมนต์บอกหน่อยผมก็เคยเป็นนะครับผม <laughs> แต่บางคนไม่ค่อยดูนะบางคนกดข้ามไปเลยนะผมให้ดูอีกทีหนึ่งให้ดูอีกทีหนึ่งให้ดูอีกทีหนึ่งจังหวะ <laughs> ผีหัวขาดโคตรฮาเดี๋ยวจะตัดสั้นๆไปลง TikTok ด้วยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับดูอีกทีหนึ่ง <laughs> จริงๆไอ้ดีใจดีใจเนี่ยมันคือทีมผมเองแหละเนาะทีมโมเดลแมนซิตี้เลยครับผมแต่ว่ากลายเป็นเสื้อขาวแล้วก็หัวไม่มีซะงั้น <laughs> <laughs> กองทัพผีหัวขาด หัวขาดหัวขาดยูไนเต็ดกับ <laughs> โอ้ยโอ้ยสุดยอด <laughs> มันบั๊กนะการแสดงผลมันบั๊กนะครับผมก็อันนี้ไม่ได้เป็นจังหวะแบบว่าเน็ตหลุดหรืออะไรนะส่วนใหญ่จังหวะบั๊กมันจะพบเจอได้บ่อยนะครับผมจังหวะเน็ตหลุดอะไรพวกนี้นะฮะจังหวะแบบคู่ต่อสู้กดออกอะไรเงี้ยจังหวะดีใจเรายิงเข้าแล้วก็ดีใจพอดีแล้วคู่ต่อสู้กดออกก็มีแบบวิ่งเข้าอัศจรรย์กลับบ้านก็มีนะเพราะอันนั้นมันค้างนะครับหรือไม่ก็เป็นท่าดีใจที่แบบวนไปวนมาวนไปวนมาจังหวะที่คู่ต่อสู้กดออกอ่ะจังหวะที่คู่ต่อสู้กดออกอ่ะมันจะมีบั๊กเยอะนะครับผมเพราะว่า ฉาก cutscene มันไม่ได้ตัดไปทันทีนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยไม่เคยเห็นผมก็เคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะใครเคยเป็นคอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคนนะผีหัวขาดนะครับผมหรือ <laughs> โอเคอันนี้คือเหตุการณ์ที่ผมเจอเองกับตัวนะครับผมไปดูคลิปต่อไปดูจังหวะต่อไปแล้วกันนะครับผมว่ามีบั๊กแบบไหนอีกนะครับไปจังหวะคลิปต่อไปนะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่สมาชิกท่านหนึ่งนะครับผมในกลุ่ม Facebook ของเรานะครับผมได้เอามาโพสต์ไว้เมื่อวานนี้แหละผมเห็นจากคลิปนี้แหละผมก็เลยตั้งใจที่จะทำคลิปนี้นะเพื่อจะมารวบรวมจังหวะแบบนี้จังหวะบั๊กแบบนี้ให้ดูนะครับผมอ่ะต้องขอขอบคุณนะฮะที่ นำคลิปสนุกๆมาให้ดูกันนะครับผมก็เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับผมในจังหวะที่กำลังทำเกมบุกอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กเนื่องจากสาเหตุอะไรน่าจะเป็นการแสดงผลที่มือถือบางรุ่นหรืออาจจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับผมปกติเราเล่นฟุตบอลเราต้องใช้เท้าใช่ไหม <laughs> เอาพี่ก็ถามพูดแปลกเราก็ต้องใช้เท้าอยู่แล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้คลิปนี้ไม่ได้ใช้เท้าเล่นนะครับผมจะเรียกว่าเป็นแฮนด์บอลแล้วกันนะคือไม่ใช่รักบี้แล้วกันรักบี้มันจะวิ่งไปไกลๆอันนี้เป็นแฮนด์บอลแล้วกันนะครับคือใช้มือเล่นนะฮะภาพมันอาจจะเบลอๆหน่อยเพราะว่าเป็นภาพที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมมันไม่ได้โหลดผ่านคลิปต้นฉบับมานะครับเพราะฉะนั้นให้คุณสังเกตดีๆนะฮะบอลอยู่ตรงนี้นะครับบอลอยู่ตรงนี้นะบอลอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปไปนะฮะบอลอยู่ตรงนี้นะที่แรดฟอร์ดนะครับผมค่อยๆดูไปแล้วกันนะป้าบไปคุณเห็นบอลไหม <laughs> บอลอยู่ตรงนี้ fake shot ถือบอลอยู่ <laughs> แฮนด์บอล <laughs> นี่ไม่ใช่ฟุตบอลแล้วครับมันเป็นอ้าว warp มาตรงนี้เฉยเลย <laughs> warp ได้ด้วยดูว่าบอลอยู่ที่มือนะครับภาพชัดแล้วภาพชัดแล้วเดี๋ยวดูว่าไม่ต้องเลี้ยงบอลเข้าประตู <laughs> ถือบอลเข้าประตู <laughs> ประตูนี้งงเฉยเลยไอ้ตูต้องเป็นคนใช้มือได้คนเดียว <laughs> แรดฟอร์ด ถือบอลเข้าประตูไปเฉยแต่ไม่ได้ประตูนะเห็นไหมผู้ตัดสินเนี่ยบอลเข้าเส้นประตูไปแล้วนะฮะผู้ตัดสินไม่ให้เป็นประตูนะครับบอลหล่นมือแล้วนะครับผมแล้วก็ฉากมา action เหมือนเดิมดู <laughs> เลี้ยงบอลนะที่ถือบอลมาแต่ไกลนะครับเดี๋ยวจะซูมให้เดี๋ยวซูมให้บางจังหวะดู <laughs> ดูกองหลังงงอ้าว warp มาเฉยมี skill warp ด้วยครับผมก็เรียกว่า skill โงกุลนะครับ warp เคลื่อนย้ายในพริบตานี่ฮะแล้วก็ค่อยๆพาบอลเข้าไปประตูถึงก็ต้องงงอ่ะ อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับผมเมื่อวานนี้ป่ะขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับผมน่าจะเป็นคุณธีรพงศ์นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับผมเอาจังหวะฮาๆที่มันมีจริงๆนะครับในเกมนี้บอลเข้าประตูไปแล้วน่าจะเป็นจังหวะที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตมากกว่านะครับคือบอลแบบกระดอนมาถึงมือนะฮะบอลมากระดอนถึงมือแล้วแบบเน็ตอาจจะไม่ดีหรือเปล่าผมเดานะ ก็หรืออาจจะเป็นที่ตัวเกมก็ได้นะครับผมก็ดีแล้วฮะนี่เป็นทีเด็ดอีกคลิปนึงนะครับผม โคตรฮาคลิปต่อมานะครับจังหวะต่อมาผมว่ามันไม่ใช่บั๊กนะน่าจะเป็นจังหวะ gameplay ของผู้รักษาประตูมากกว่านะครับผมว่าหลายคนเคยเจอเหมือนกันนะก็เอามาคั่นนิดนึงก็เป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่เชิงบั๊กหรอกครับก็บั๊กเล็กๆบั๊กเล็กๆนะครับผมคือปกตินี่ประตูยืนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวสังเกตประตูดีๆนะครับผมเวลาคู่ต่อสู้ยิงมานะฮะเขาจะปัดนะครับเขาจะ กระโดดปัดนะครับผมเมสันเมาส์ยิงมานะฮะดูฮะเมสันเมาส์ยิงมานะครับตัวนี้นะเมาส์นะครับผมปั่นมาประตู <laughs> อาจจะหลงทิศนิดนึงนะครับกระโดดพุ่งผิดทางพุ่งเข้าหาตะข่ายครับดู <laughs> บอลอยู่ใส่วะอาจจะหมุนตัวผิดทางอาจจะหมุนไปทางนี้แล้วหมุนกลับไปทางนี้ <laughs> งงในงงตัวเองครับไม่น่าจะใช่บั๊กนะครับก็น่าจะเป็นแบบจังหวะ AI มากกว่านะฮะหมุนผิดทางไปนิดนึงครับ <laughs> ถ้าประตูเนี่ยผมว่าถ้าเอาคลิปประตูมาให้ดูเนี่ยผมว่ามีเยอะนะมีเยอะนะเอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มพอละต่อไปเป็นจังหวะ ไฟไม่ดีนะฮะไฟสนามติดติดดับนะครับผมก็อันนี้มันคลิปตั้งแต่ปี2021แล้วเนาะแต่ผมคลิกเจอนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะในเกมภาคนี้ก็ยังมีอยู่นะนี่ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นที่โทรศัพท์มือถือนะครับผมบางรุ่นเนาะพวก CPU หรือว่าจังหวะมันไม่รองรับเท่าไหร่นะแวบไปแวบมานะครับผมนี่เหมือนไฟติดติดดับๆไฟอัศจรรย์นะครับติดติดดับๆเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปของ eFootball ให้ดูด้วยนะอันนี้ของ eFootball นะครับเป็นภาพนิ่งนะก็ผมว่าหลายคนผมเห็นหลายคนโพสต์แบบนี้แหละในช่วงที่แบบอัปเดตในบางช่วงอะไฟดับๆนะครับผมคือก็เห็นแต่แค่ชื่อนักเตะนะฮะแล้วก็พวกเนี้ยพวกไอตัวไอคอนอะไรต่างๆนะครับผมแต่ว่าก็เล่นได้นะก็เล่นได้แต่ว่ามันมืดไปหมดเลยนะ <laughs> เขาเรียกว่า Monday Night ไง <laughs> เล่นท่ามกลางคืนไงผมว่าหลายคนก็เจอแบบนี้เหมือนกันนะครับผมในเกมภาคใหม่นี้ก็มีนะโอเคนี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะฮะที่มีคนเจอนะครับผม <laughs> แบบนี้เลยแบบนี้เลยเจอบ่อยเจอบ่อยอันนี้น่าจะเป็นของเก่านี่อันนี้ของ eFootball เลยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นแค่ PES นะครับผมตอน eFootball ก็มีคนเป็นเหมือนกันนะฮะดูสกอร์นะครับอันนี้เป็น eFootball นะเป็นเกมภาคใหม่แล้วนะครับก็มีช่วงไฟดับเหมือนกันนะฮะก็อาจจะไม่ได้จ่ายค่าไฟ <laughs> บางคนเป็นนะฮะก็อาจจะต้องแบบทำใจนะครับผมออกกดออกยอมแพ้ไปนะถ้าเกิดว่าเล่นกับบอทก็ถ้าเล่นกับบอทก็ออกเกมไปเลยเข้าใหม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าเกิดเล่นกับคนเนี่ยถ้าเป็นพวกอีเวนต์ rank อะไรต่างๆนะครับกดยอมแพ้เอาแล้วกันนะครับผมทำใจเล่นแบบนี้ก็เสียไรบอยหมด อันนี้ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในช่วงอัปเดต eFootball 2022 แรกๆนะครับผมก็สามารถเอา นักเตะคนอื่นมาเล่นเป็นประตูแล้วก็มันก็จะขึ้นซ้ำแบบนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ตัดต่อนะผมเคยเห็นจริงๆหลายคนเป็นเหมือนกันนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยใครเป็นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์หน่อยนะฮะว่าเคยเป็นนะครับประตูในสนามมี3คน4คนเนี่ยมีนะฮะมีนักเตะซ้ำกันในสนามได้อะใน line up ของเรานะครับผมอันนี้คือไม่ได้ภาพตัดต่อนะมีหลายคนเป็นจริงๆเป็นบางช่วงแต่ตอนนี้หายแล้วล่ะตอนนี้ไม่เป็นแล้วล่ะนะ ก็ฮาดีเห็นแรกๆอ่ะอันนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับภาพในสนามเลยกันมันอาจจะเบลอๆหน่อยนะเพราะว่าต้นฉบับมันมาแบบนี้นะครับผมเนี่ยฮะสังเกตเห็นประตูไหมมี2คนนะครับคือถ้าเกิดว่าช่วงนั้นอ่ะมันจะเป็นช่วงที่บั๊กแบบว่าประตูอยู่ในสนาม 2-3 คนนะแล้วก็ยืนใส่เสื้อผู้รักษาประตูกัน 2-3 คนนะฮะเดี๋ยวดูภาพเคลื่อนไหวนิดนึงดูฮะ <laughs> อีกคนนึงจับบอลน่าจะจับบอลได้2คนเลยว่าตอนนั้นมันก็ยุ่งๆเกี่ยวกับการอัปเดตผมก็เลยไม่ได้แบบทำคลิปมาให้ดูนะครับว่ามันมีบั๊กอะไรแบบไหนแบบนี้ในช่วงแรกๆนะครับผมแปลกดีแปลกดีดูอีกทีนึงนะฮะประตูฝั่งเขามีคนเดียวนะครับมีคนเดียวแต่ฝั่งของฝั่งที่เราเล่นน่ะนี่ฮะดูฮะ <laughs> มี2คนนะแวบๆแวบๆนะนี่เดี๋ยวดูคลิปต่อไป นี่มาแล้วมาแล้ว <laughs> คู่หูคู่แฝด <laughs> เฮ้ยตัวนี้ <laughs> ผีหลอก <laughs> 3คน <laughs> อันนี้คือแบบว่าใช้น้ำยาล่องหนนะครับ <laughs> ผ้าคลุมล่องหนของโดเรมอน <laughs> เฮ้ยคนหาโอ้ยนี่ฮะใช้เซนเตอร์ไม่ได้นะครับใช้เซนเตอร์ไม่ได้ประตูลงได้ 3-4 คนนะ <laughs> คนนี้ไม่มีร่างด้วยนะครับผมเป็นแบบ Hollow Man Hollow Man <laughs> ตัวนี้2คนโคตรฮาแต่เล่นไม่สนุกมันเป็นบั๊กที่แบบทำให้เราเล่นไม่สนุกแต่มันฮาดีฮะถ้าเห็นก็ฮาดีใครไม่เป็นก็ไม่รู้เนาะถ้าใครเป็นก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมก่อนหน้านี้นะไม่ใช่เร็วๆนี้นะนานแล้วนานแล้วในช่วงอัปเดตแรกๆนะครับผม <laughs> มายิงให้ได้เดประตูมี3คนนะ <laughs> อีกคนนึงมองไม่เห็นด้วย <laughs> แต่คู่ต่อสู้มุมมองของคู่ต่อสู้น่าจะไม่รู้ว่าปกติหรือเปล่ามุมมองคู่ต่อสู้นะอันนี้เป็นภาพนิ่งนะครับจังหวะที่ได้ฟรีคิกนะฮะคืออันนี้คือได้ฟรีคิกแล้วนะครับมุมมองแบบนี้เลยทุกคน <laughs> คุณสังเกตดูดิว่า select kicker นะครับผม Swiss view นะฮะนี่เป็นมุมมองที่กำลังจะยิงฟรีคิกนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนไปมุมมองปกติที่แบบว่ายืนหน้าจอปกติแบบยืนตั้งท่ายิงไม่ได้เนี่ยคุณจะต้องยิงจากจังหวะเนี่ยเห็นไหมมีปุ่มชูตเห็นไหมนี่คือมุมมองยิงฟรีคิกนะครับโรนัลโดอยู่ตรงนี้นะฮะโรนัลโดอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องคำนวณทิศทางเอาเองนะครับว่าจะยิงแบบไหนนะภาพแบบนี้บางทีมันค้างมันบั๊กนะครับผมในช่วงอัปเดตแรกๆมันมีบั๊กเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> วัดดวงกันไปก็ต้องส่งไปอันนี้ยิงไม่ได้แล้วต้องส่งนะนี่ครึ่งสนามด้วยส่งไปเถอะถ้าหากว่าเรามองเป็นเรื่องฮาก็จะได้ไม่ต้องเครียดนะครับดูจังหวะนี้นะครับผมยิงติดเซฟครับซ้ำอีกทีหนึ่งติดเสาสังเกตประตู อาจจะเป็นกูตัวหรือเปล่า <laughs> นึกว่าบอลเข้าไปแล้วนะครับผมแต่ว่าบอลยังไม่เข้านะ ดูยิงดูอีกทีดูอีกทีดูอีกทีนี่ดูปฏิกิริยานะครับผมนึกว่าบอลเข้าไปแล้วจังหวะลูกซ้ำชนเสาอะครับผมก็ น่าจะเป็นบั๊กของนักเตะบางคนนะครับผมของประตู <laughs> ที่บั๊กเยอะแล้วเจอดีๆนะต่อมาเขาเรียกว่า ตะข่ายขาดของจริงนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูจังหวะยิงนะครับยิงมาแตะ ยิงด้วยขวาบอลเด้งพื้นนะครับแล้วก็กระดอน ข้ามโค้งมา <laughs> ดูมุมนี้ทีนึงนะครับเป็นเมสซี่ก็บอลมันแรงผมว่าบอลทะลุตะข่ายมีหลายภาคเหมือนกันนะเคยเห็นบ่อยเหมือนกันนะครับนี่บอลข้ามเส้นไปแล้วนะครับบอลเข้าไปแล้วแล้วบอลกระดอนลงพื้นปุ๊บปุ๊บแล้วก็เสียบคานออกมานะครับผมทะลุคานออกมาก็พอหอมปากหอมคอไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็เห็นจริงๆมันมีเยอะแต่ผมไม่ได้เซฟเก็บไว้ไงอันนี้คือแบบเท่าที่เห็นเท่าที่ผ่านตาแล้วกดค้นหาเจอนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีจังหวะบั๊กในเกมนี้อีกนะครับผมก็สามารถส่งมาให้ผมดูได้นะครับเผื่อมาแชร์เพื่อนๆได้ดูกันนะครับส่งมาในแชทเพจก็ได้นะครับ bomzaghi4 นะฮะอัดคลิปไว้นะครับใครเจออะไรแปลกๆเนี่ยอัดคลิปไว้นะครับส่งแชทมาคุยกันกับผมนะฮะเพจ Facebook bomzaghi4 นะครับก็เดี๋ยวรวบรวมให้อีกทีนึงนะครับผมก็ไม่ได้แบบว่าจะอวยจะอะไรเกมจนเกินไปนะฮะมันคือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับก็นำมา
Seen a lot of change,
แชร์ให้กันดูนะครับแต่ หลายๆบั๊กนะครับผม
been through a lot of
เกมก็แก้แล้วนะหลายๆอย่างที่มีในคลิป นี้นะฮะเกมแก้ไปแล้วนะครับผมแต่ผมชอบมาก
things are not the same as they were a year ago.
จังหวะของผมเองนี่แหละ
But all will be okay.
ชอบหัวขาดมาก
I move on each and every day.
<laughs> ชอบผีหัวขาดมากเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกับผีหัวขาด
I've changed for the better this time.
<laughs> พอเจอกับเองพอเจอด้วยตนเองมันจะแบบ
I thought I would never be fine.
ว่าเอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยกองทัพผีหัวขาด
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm